สวัสดีครับ
ลูกมูลพญาเตือนใช่ว่างัน
คลิปนี้เราเจอ สีในอ่ะจอมทองแหลงเวทในโหนกระแส แล้วก็นี่จะไปโหนกระแสนี่ก็จะไปโหนกระแส มาเจอของผมนี่นะครับมาช่วงนี้นะครับถ้าคนโลกสวย เปลี่ยนไปดูช่องอื่นเลยณบัดนี้เริ่มจากนี่ก่อนเลย เอาแบบลามกจกกระเปดสุดๆค้าขาย แบบว่าลูกค้าได้ยินปุ๊บต้องซื้อเลยอ่ะ
โอเคนะ สวัสดีครับอาจารย์แมนณต้องมนนะครับผมวันนี้มีคาถา มามาฝากครับวันนี้เราได้มีโอกาสมางานปู่ใหญ่นะครับที่สมาคมเมตตามุนิสิตนะครับที่จังหวัดเพชรบุรีวันนี้จะเอาคาถาการค้าการขายให้ร่ำรวยมั่งมีมหาเศรษฐีให้กับแฟนคลับทุกท่านนะครับเอา อมถอกมหาถอกถอกให้คนรักถอกให้คนหลงถอกให้คนงงถอกให้คนงวยถอกให้คนมาอำนวยสวะสวะของโอมแหกมหาแหกกูแสกให้ร่ำกูแสกให้รวยกูแสกให้มั่งกูแสกให้มีกูแสกให้เป็นที่หนึ่งให้ได้เป็นสองรองจากให้โอเวียนมหาเวียนวนมหาวนวนให้มารักวนให้มาหลงวนให้มางงวนให้มางวยวนให้มาอำนวยแก่ตัวกูสวะสวะโหมทั้งแหกทั้งถอกจงมาวนจงมาเวียนสวะสวะโหมสาธุสาธุสาธุ
อีกสักบทหนึ่ง อีกสักบทหนึ่งครับ
อันนี้บทดีหรือบทไม่ดี
อ่าอีกไม่ดีเอาแบบสุดๆเลย
เอาเหรอ
อ่าแบบมหานิยมสุดๆ
เอาได้ไหมเอาแบบว่าสัปดนเหรอ
สัปดนครับ ช่วงช่วงนี้เราเข้าเข้าเข้าช่วงสัปดนสุดๆครับอาจารย์
อ่านะครับแล้วก็จะมีอีกคาถาหนึ่งเรามาฝากนะครับผม โอมติถาตั้งอยู่ หน้าเทพเทวาจงมาประสิทธิจงมาแหกจงมาทอกจงมาคะรูปจงมาคำจงมารักจงมาหลงจงมางงจงมางวยแก่ตัวกูสว่างสาโหมมึงอยู่ในตำบลใดมึงจงร้อนไฟมึงอยู่ไม่ได้ลองให้มหากูระเมตตาโมกรุณาพุทธปานีจงมาบังเกิดเปิดขึ้นณบัดนี้กูจะเป่าเสกคาถามนต์หน้าหน้าทองมนต์พลักหน้าทองไปสู่ตัวมึงให้มึงหลงให้มึงงงให้มึงงวยแก่ตัวกูหน้าทองหน้าวนหน้าเวียนจงมาบังเกิดเปิดขึ้นณบัดนี้หน้าหงหน้าแหกให้มาแหกให้มาวนให้มาเวียนทั้งสมองทัดฟ้าทั้งสมาจันดินจงมาแหกจงมาถอกสวะสวะโหมติดสาธุ
นี่นะครับ ต่อไป อีกท่านหนึ่งนะครับนี่นะครับจากแดนใต้นะครับจากภูเก็ตเลยนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะสวัสดีสาวๆทุกคนนะครับผมสาวๆท่านใดอยากมีเสน่ห์นะฮะลองฟังบทนี้ดูนะครับผมโอมหีถกหีถากหีลากหีดินหีทำมาหากินหีมั่งหีมีหีดับหีดีหีเศรษฐีหีคุณนายหีของพวกมึงคือหีนางพญาหีของพวกมึงมีบังคับบัญชาสั่งควยผู้ชายทั้งหลายมาควยผู้ชายทั้งหลายรีบมากราบไหว้โอมกลางหีโอมปี้แตดโอมทั้งหีโอมทั้งแตดด้วยสวาสวโหมติด
อีกสักบท
อ่ะโอมชัยยันโตโตยันชัยหีเป็นเนื้อควยเป็นเอ็นหีติดเอ็นควยติดเนื้อควยติดหีมาเย็ดกันเล่นเป็นปฏิเสวามิมาเย็ดกันเล่นเป็นสรนังคัจฉามิให้น้ำหีมึงออกให้น้ำควยผู้ชายไหลมึงอยู่เหนือผู้ชายอยู่ใต้มันก็ร้อนรนทนอยู่ไม่ได้ร้องไห้วิ่งมาหาหีพวกมึงโอมสิทธิสวาโหมติดสาธุ
นี่นะครับ อาจารย์โจ ต่อไปนะครับ นี่นะครับ
เขาเขาคนละสองบทใช่ไหม
สามบทเลยครับคันนี้นะครับ
เอาสามบทเลยโอ้โหยิ่งไปหน้าเลย เอา เอาเอาบทเบาๆก่อน
อ่า
บทสำหรับภาวนานะเขาเรียกว่าบทภาวนาให้หลงให้รักอันนี้เหมือนแรปเปอร์เลยนะ
อ่า
ติดตาตูดแต่ต่ำติดติดตาตูดแต่ต้มเตี้ยมต่ำต้อยตึงติด อันนี้เอาไว้ภาวนาภาวนาภาวนาตอนไหนครับตอนเอากัน ก็ได้นะครับเดี๋ยวเกิดฌานฌานหีฌานแตดมาแน่นอนและอีกบทหนึ่งเรียกว่า หลงทั้งตำบลเลยนะเอามือลูบหีลูบหำท่องได้หมดนะโอมหีสวดหีเสกหีลงเลขหีลงยันหมอยหีคันกระดอดันคันคันติดอ่ะจัดไปสุดท้ายค้าขายเรียกลูกค้าเข้าร้านอันนี้สุดยอดใช้ดีนะโอมเจ้าแม่กาลีหีใหญ่หูจะไล่พระเวทหูจะเสกพระคาถาลงหน้าหีเงินหน้าหีทองหน้าเสน่ห์จังงังจึงจิตไปดึงเอาหัวใจของผู้คนทั้งหลายมาเป็นทาสรับใช้หมอยหีแตกมึงจนหมดสิ้นโอมสหมติดอ่านี่จัดไปชุดใหญ่
ขอบ นี่นะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับอาจารย์เร
สวัสดีครับ
เมื่อกี้นี้เราได้คาถาลามกจกกระเปดล้วนๆของอาจารย์เลลามกไม่แพ้เขา
ครับ
ค้าขายมหาเสน่ห์ของอาจารย์เลว่าไงครับ
ครับ โอมระรวยมหาระรวย สามสิบสองไอ้ห้อมล้อมหี ถอกเข้าถอกออกถอกทิ่มหีต่อดักต่อแหนมม่อนแซมทิ่มหีขายดิบขายดีแหกหีกลับบ้านโอมสวาหะมหาหี
อีกอีกบทหนึ่ง
โอม มีมามะอาอุหีใครหีมันควยใครควยมันขายดิบขายดีแหกควยแหกหีกลับบ้านโอมเพียง
นี่นะครับเป็นคาถาที่นะเนี่ย อาจารย์เลใช้ บอกให้ลูกศิษย์ลูกศิษย์ไปท่อง
ครับ
ท่องดีมีตรงไหนอาจารย์เล
ขายของหมดเลย
ขายของหมดเลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะไปขอจากคน อีกสักสองสามบทนะครับ
ครับครับมีมีมี
อ่านได้ไหมคันไหนได้มั่ง
ไปโปรโมทโปรโมทนะไปแล้วนะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทางอีสานหนองบัวลำพูปู่ฤาษี
บุญธรรม
ปู่ฤาษีบุญธรรมนะครับ คาถาลามกจกกระเปดนะครับเป็นคาถาค้าขายคาถาเมตตา
ค้าขาย เมตตาค้าขาย
ครับผู้ทางอีสานเขาใช้อะไรครับ
ทางอีสานก็จะใช้เกี่ยวกับ ทำน้ำมนต์พรม
ทำน้ำมนต์พรม อ่ะ
หรือท่องประจำก่อนที่เราจะออกไปเมตตาค้าขาย
ครับว่ามาเลยนะครับ
สำหรับผู้ชายนะ สำหรับผู้ชายใช้ ว่าอะไรเนาะ <coughs> ว่าอะไรเนาะ
อ่ะ ครับ
โอมละรวยมหาละรวย สามสิบสองหีแห่หอมล้อมกล้วย ขายดีขายรวยถอกกล้วยกลับบ้านโอมสงมปิด อันนี้สำหรับผู้หญิง
อ่า
ส่วนสำหรับผู้ชายอมละรวยมหาละรวยสามสิบสองกล้วยแห่หอมล้อมหี ขายดิบขายดี ขายรวยถอกกล้วยกลับบ้านโอมสหมปิดอ่ามันจะเป็นสองคาถาสำหรับผู้ชายกับสำหรับผู้หญิง
อ่า ครับแล้วมีคาถาอื่นเกี่ยวกับลามกไหมครับปู่
มีเยอะอยู่เดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันอีก
อ่า อ่าได้สักขออีกสักบทหนึ่ง
อีกสักบทหนึ่งใช่ไหม อมไอ้ดุกไอ้ดักเงียนนักข้างโลกสาวน้อยกันโชกกีกันเชียงเย็ดเข้ามาเย็ดเข้ามาโมคคลายันติ นี่เป็นคาถา เรียก
นี่นะครับอย่ามองเป็นเรื่องลามกนะครับเป็นคำเป็นคำโบราณนะครับขอบคุณครับปู่ครับ
ลามกลามก ลามกลามก ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้ครับผมอาจารย์โจนะครับก็มาอยู่ที่งานสมาคมเมตตามุนิศิลป์นะครับของปู่ใหญ่นะวันนี้เป็นวันมหามงคลมหาชัยนะครับผมก็ให้คาถาสำหรับ
ช่วงนี้จะได้ทำการ
พี่น้องทุกท่านนะครับหนึ่งบทนะ
ถวายเครื่องสักการะสังเวยแด่ครูบาอาจารย์ที่ได้
คาถาง่ายๆนะครับผม
ว่าที่รองนายกด้วย
อัญเชิญเสด็จลงมาประจำการประทานพระพรชัย
อ่า ครับผมก็เป็น ว่าที่รองนายกสมาคม
ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานพร้อมๆกันนะครับ
เมตตามุนิศิลป์นะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วันนี้เป็นวันดี นะครับผมก็จะขอมอบ หัวใจพระคาถามหาเมตตาให้กับทุกท่าน นะครับว่าดังนี้นะครับ โอมนะเมตตาจิตตังมานิมามาหญิงชายทั้งหลายให้มารักให้มาหลงให้มาเมตตาที่ตัวกู
ยะมหังครูอาจาริยังสรณังคโต อิมินาสการเรนะ
ด้วยสวหะสวโหมติด
ตังครูอาจาริยังอภิ
อ่าสาธุครับ
ขอบคุณ
ปู
สาธุสาธุ
ครับผม
ชยามิทุติยัมปิยะมหา สักการิยะเทวโสถีพระวันตุเม ข้าพระเจ้าขอถวายดอกไม้และธูปเทียนระบายสีตามเครื่องสังเวยตามที่มี อันเป็นการสักการะต่อพระภูมิเจ้าที่พระพ่อพระแม่ธรณีเจ้าทางพระหลักเมืองพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระการชัยศรีเจ้าพ่อเจตคุปเจ้าพ่อหอกอพระพงพระอินทร์เทวดาทั้งหลายครูบาอาจารย์ทุกทักทุกทุกพระองค์ทุกแห่งหน พระแม่ธรณีแม่คงคาล้วนแล้วแต่เป็นองค์เทพเทวาทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้อัญเชิญมาเทวดาทั้งหลายที่ล่องหนสัญจรไปมาลุกขเทวาพฤกษเทวาฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์ที่มีอยู่ทั่วไปข้าพเจ้าขอน้อมถวายเครื่องสักการะสังเวย ตามที่มีจัดไว้นี้พร้อมทั้งพระพาที่ประชับบายสีอันเป็นสิ่งอันสวยสดงดงาม เป็นที่ประทับซึ่งองค์เทพทั้งหลายเป็นสิริมงคลแก่ปวงข้าพระเจ้าและครอบครัวเป็นสิริมงคลต่อสมาคมเมตตามุนีศีล ในการระบัดนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะเทวานังพระภูมิเทวานัง ทีปะบุพผังสักการะเทวานังสูปะพยัญชนะสัมปันนังโพธนานังสาเลนังอุทกังวรังเตปิตุมเหอโดรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะปะเลงเพลงนั่งกิน